ความสูงเท่ากับ1นะครับแล้วก็ corner radius นะครับเท่ากับ 0.05 นะครับก็กำหนดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนตอบนะครับคลิกปุ่มโอเคนะครับก็จะได้นะครับในส่วนของ รูปสี่เหลี่ยมนะครับที่เป็นในลักษณะ ของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สี่เหลี่ยม รูปมนนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนนำมาวางซ้อนกันนะครับ นะครับวางซ้อนกันปุ๊บนะครับ ให้นักเรียนเลือกทั้งสองวัตถุนะครับ เลือกนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนไปที่ในส่วนของ Option Bar นะครับจะมีนะครับเมนูที่ชื่อว่าอะไรอยู่นะครับ คลิกนะครับครูจะจัดในส่วนของนะครับทางด้านแนวนอนและแนวตั้งให้เท่ากันนะครับ เลือกตรง Align Object นะครับเลือกตรงในส่วนของ Horizontal Align Center นะครับคลิกนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของนะครับ Vertical Align Center อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้รูปนะครับก็จะวางนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับก็จะได้นะครับในส่วนคราวนี้ครูต้องการตัดบางส่วนออกนะครับเราสามารถเลือกเครื่องมือในส่วนของ เครื่องมือที่ครูเคยสอนไปนะครับก็คือเครื่องมือในส่วนของ Scissor นั่นเองนะครับ ก็ไปตรงนะครับ เครื่องมือในส่วนของ Scissor Tool นะครับก็คือเครื่องมือรูปกรรไกรนะครับ เลือกเครื่องมือนะครับ นะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนไปลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ทางด้านมุมทางด้านซ้ายมือนะครับต้องการนะครับในส่วนของรูปมนนะครับเราก็สามารถลบในส่วนของ สิ่งที่เราไม่ต้องการได้นะครับครูจะลบในส่วนของสี่เหลี่ยมรูปมนออกนะครับก็จะได้ จากนั้นลบแล้วนะครับก็คลิก แล้วก็กดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ ก็จะได้นะครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับครูก็จะลบนะครับ ทำเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของคราวนี้อีกด้านหนึ่งนะครับครูจะลบสี่เหลี่ยมออกนะครับ ก็เลือกที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นไปที่เครื่องมือ scissor เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลือกส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับก็จะลบก็จะเหลือแค่รูปมนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะ ของรูปมนเช่นเดียวกันนะครับเราก็เลือกในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นไปที่เครื่องมือ scissor นะครับ ก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ลบเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เครื่องมือในส่วนของ selection เลือกในส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับก็จะได้นะครับในส่วนของ รูปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกแล้วก็ใช้คำสั่ง group นะครับ เป็นวัตถุนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนประกอบส่วนที่ 3 นะครับก็ลองมาวางนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตัดในส่วนของ Photoshop อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้นะครับตอนนี้นะครับก็จะเป็น3ส่วนนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้าธรรมดานะครับเราก็สามารถเลือกเครื่องมือในส่วนของ Shape Tool เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สร้างนะครับในส่วนของด้านล่างขึ้นมานะครับ ก็ลากนะครับ สังเกตนะครับสีทางด้านล่างก็เป็นสีฟ้านะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จะได้นะครับ ด้านบนนะครับคราวนี้ด้านบนก็จะเป็นในลักษณะของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันนะครับก็สร้างขึ้นมานะครับ นะครับเป็นการไล่สีนะครับ จากสีเข้มทางด้านขวามือนะครับไปหาสีขาว ทางด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของการไล่เฉดสีนะครับครูก็เคยสอนไปแล้วนะครับให้นักเรียนเลือกนะครับตรง Object หรือวัตถุที่นักเรียนต้องการไล่เฉดสีนะครับจากนั้นให้เลือกในส่วนของ Gradient นะครับทางด้านล่าง นะครับเครื่องมือทางด้านล่างนะครับเลือกปุ๊บนะครับก็จะเป็นในลักษณะของสีนะครับดำที่ไล่จากทางด้านขวามือนะครับมายังซ้ายมือนะครับจากนั้นนะครับทางด้านขวามือนะครับ ที่เป็นในลักษณะนะครับนักเรียนสามารถ เลือกสีนะครับ นำมาวางได้นะครับให้ไล่สีนะครับตรงนี้เราก็สามารถ กำหนดได้เลยนะครับไล่สีนะครับ ไล่จากสีขาวเราก็ลากสีขาวนะครับ มาวาง ก็จะได้นะครับในลักษณะการไล่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น option นะครับของ gradient นะครับ ก็จะได้นะครับ อันนี้ก็จะไล่สีนะครับ ถัดมานะครับยังมีเส้นคั่นนะครับ สีอีกหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้เครื่องมือในส่วนของ Pen Tool ลากได้เลยนะครับ หรือจะใช้เครื่องมือในส่วนของ Line Tool ก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูขอใช้ในส่วนของ Pen Tool นะครับ คลิกจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ กด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ เพื่อสร้างเป็นเส้นตรงนะครับ กำหนดนะครับ สีก็จะเป็นในลักษณะของสีฟ้าเข้มนะครับ ไม่มีการเติมนะครับ ก็เลือกนะครับในส่วนของเส้นเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะได้นะครับกำหนดขนาดของเส้นแค่ 0.5 นะครับ ก็จะได้เส้นนะครับขั้นกลาง 1 เส้น คราวนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของนะครับ สีแดงนะครับที่วางอยู่ด้านหลังของตัวอักษรนะครับ ก็สามารถสร้างได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมรูปมนนะครับ ซึ่งสามารถสร้างได้จากเครื่องมือในส่วนของ Shape Tool นะครับ ก็สร้างขึ้นมานะครับ นักเรียนก็สามารถลากได้เลยนะครับ โดยการกดเมาส์ทางด้านซ้ายของคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับตามที่ต้องการ จากนั้นนะครับสี่เหลี่ยมรูปมนนะครับ เป็นสีแดงก็เติมสีให้เป็นสีแดงนะครับ จาก Palette Swatch นะครับ ก็เป็นสีแดง ส่วนเส้น stroke นะครับไม่มีนะครับ จะวางในส่วนของเอียงนะครับ ประมาณนะครับ 10 องศานะครับ ก็สามารถกำหนด เราก็สามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้ หมุนได้เลยนะครับ วางให้เอียงหน่อยนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของสีแดงนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อนักเรียนนะครับสร้างในส่วนของส่วนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหลือในส่วนของ ข้อความนะครับคราวนี้เราก็จะสร้างในส่วนของข้อความกันนะครับ สร้างข้อความนะครับ นักเรียนก็เลือกในส่วนของเครื่องมือ Type Tool นะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ Staff นะครับ ก็จะพิมพ์ นะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของเส้น staff นะครับ นักเรียนสามารถกำหนดให้ใหญ่ได้นะครับ โดยการเลือกนะครับ แล้วก็ ขยายนะครับแล้วก็ลองนำมาวางดูนะครับว่าตามตำแหน่งนะครับวางนะครับเราก็สามารถกำหนดนะครับให้ใหญ่ได้นะครับหรือนักเรียนสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับตรง Palette นะครับที่เป็น Character นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับตาม ที่ครูเคยสอนนะครับสามารถกำหนดขนาดได้นะครับอันนี้ นักเรียนก็สามารถขยายได้เช่นเดียวกันนะครับให้ใหญ่นะครับตามความเหมาะสม ถัดมานะครับก็จะเป็นในลักษณะของ ก็จะวางด้านล่างสุดก็จะเป็นในส่วนของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับก็สร้างแล้วก็พิมพ์นะครับ ในที่นี้ครูขอกำหนดฟอนต์เป็นไทยสารบัญนะครับ ครูก็สามารถเลือกฟอนต์นะครับ ไว้ก่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ครูกำลังหาฟอนต์อยู่นะครับ เลือกตรง ไทยสารบัญนะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อความนะครับเป็น วิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับ ก็จะได้ในส่วนของข้อความนะครับ ลองวางดูนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับคราวนี้ครูขอ Copy นะครับในส่วนของข้อความวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับเพื่อพิมพ์ในส่วนของชื่อนะครับของครูนะครับ ครูนะครับธนงศักดิ์คงศรีลังเราก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็ยังคงใช้ฟอนต์เดิมอยู่นะครับ ในหนึ่งงานนะครับควรใช้ฟอนต์นะครับไม่มากจนเกินไปนะครับอันนี้เราก็สามารถลองนำมาวางแล้วก็สามารถขยายนะครับ ให้ได้ ตามที่เราต้องการนะครับ สมมติเราวางไว้ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับด้านบนก็จะเป็นในลักษณะ ของค่ายอบรมนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความเช่นเดียวกันนะครับ ได้ เราก็สามารถพิมพ์ในส่วนของค่ายอบรมได้เลยนะครับ ค่ายอบรมคอมพิวเตอร์นะครับ คราวนี้ลองทดสอบนำไปวางนะครับ เราก็สามารถ เคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ลองวางดูนะครับว่าขนาดของฟอนต์ขนาดไหนนะครับก็จะได้ในส่วนของส่วนประกอบทุกอย่างนะครับ คราวนี้นะครับเราก็สร้างส่วนประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ไปเปิดในส่วนของโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับสร้างนะครับขนาดให้เท่ากับขนาดที่เราต้องการออกแบบในที่นี้นะครับขอกำหนดเป็นขนาด2 คูณ 3 นิ้วนะครับ ก็ กำหนดขนาดได้เลยนะครับ2นะครับคูณ3 นิ้วนะครับ จากนั้นก็ได้พื้นที่สำหรับการออกแบบนะครับจากนั้นนะครับก็ Copy นะครับยังคงใช้วิธีการเดิมนะครับ Copy ต่างๆนะครับมาวางได้เลยนะครับ ครูจะ Copy ในส่วนของพื้นที่ทางด้านล่างก่อนนะครับ Copy นะครับนำมาวางนะครับ ก็นำมาวางปกตินะครับอันนี้นะครับเหมือนเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับก็ Copy มาวางนะครับ Copy ทุกๆอย่างนะครับจนเสร็จโดยใช้วิธีการเดิมนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับหลังจากวางครบทุกส่วนแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของนะครับข้อมูลที่เราวางขึ้นมานะครับก็จะได้นะครับแบบนี้ขึ้นมานะครับลักษณะนะครับแบบนี้เรายังคงใช้เทคนิคเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวหนังสือที่เป็น staff นะครับอันนี้เรายังคงใช้เทคนิคของ layer style นะครับที่เป็นการ stroke สีขาวนะครับ ส่วนนะครับอย่างอื่นนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับยังคงใช้เทคนิคเดิมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการวังไกลกังวลนะครับ เลือกตัวอักษรยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ นะครับ KruTanongsak ก็ยังเป็นใช้ stroke สีขาวแล้วก็ สร้างนะครับในส่วนของ นะครับเงาให้มันนะครับ ถัดมานะครับทางด้านบนนะครับอันนี้เราก็ก๊อปมานะครับแล้วก็ตัดให้เท่ากับ รูปที่เราสร้างนะครับด้านบนนะครับอันนี้ สอนสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็เราก็นำตราของหน่วยงานนะครับหรือโครงการนะครับนำมาวางก็จะได้นะครับในส่วนของชิ้นงานที่เราออกแบบขึ้นมานะครับ วางครบทุกอย่างแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถนำนะครับ บางส่วนมาประกอบกันนะครับจากนั้นเมื่อวางครบทุกอย่างแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถเซฟนะครับแล้วก็นำรูปไปใช้งานได้เลยนะครับวันนี้นะครับครูก็มีตัวอย่างนะครับ หลังจากนะครับเราออกแบบเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการปริ้นออกมานะครับ